ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผมตอนนี้เราอยู่กับ Mobile Legends กันอีกครั้งครับวันนี้เราจะมานี่ครับลองเล่นฮีโร่ตัวนี้ครับ ก็คือบามอนครับนักสู้บ้าบิ่นครับซึ่งนะครับ ก็ skill นะครับติดตัวแล้วกันครับน่า ก็ ฟื้น เอช พี ทุกครั้งที่ฆ่า monster ครับแล้วก็ฟื้นฟู สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของ เอช พี ครับทุกครั้งนะครับที่ฆ่าฮีโร่ครับตัวนี้นะครับ อ่า skill แรกครับ อ่าทำการสไลด์เข้าไปครับน่าไปข้างหน้าครับ แล้วก็เมื่อชนนะครับ ศัตรูครับ จะทำให้ศัตรูกระเด็นขึ้นแล้วแล้วตกลงครับทำร้อยแปดสิบ damage ครับ อ่าแล้วก็ เมื่อเราชนศัตรูแล้วศัตรูตกลงมาครับ จะทำให้ศัตรูเคลื่อนที่ช้าลงครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นเวลา สองจุดห้า วินาทีครับตัวนี้นะครับ อืม ก็ ถ้าใครเคยเล่นแรลลี่ครับในฮอนครับตัวนี้ skill จะเป็น skill หนึ่งของแรลลี่ตัวนี้ครับคล้ายๆกันครับ อืม ส่วน skill ที่สองครับอ่า ควงขวานครับด้วยความเร็วนะครับโจมตีศัตรูรอบๆครับทำ damage ห้าสิบห้าแต้มนะครับ อืมอันนี้ก็คล้ายๆ skill หนึ่งของ อ่า Swiftblade ครับถ้าใครเคยเล่นฮอนครับอันนี้นะครับ แล้วก็ skill ultimate ครับ skill สามครับก็คือนี่ครับ เป็นการฟาดขวานครับเป็นรูปทรงกรวยลงบนพื้นครับ อ่าทำ damage สี่ร้อยแต้มครับอืม แล้วก็เพิ่มเติมอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ของ เอช พี ที่เป้าหมายเสียไปครับอืม นะพร้อมกับลดการเคลื่อนไหวของศัตรูนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นานสองวิครับตัวนี้นะครับ ถ้าใครเคยเล่นแรลลี่ครับอันนี้ครับ skill ultimate แรลลี่ชัดๆครับอ่าเราไปลองดูกันดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไงก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า ผมเล่นเกมนี้ครับ ใน BlueStacks ครับซึ่งใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดเล่นครับ คือไม่ถนัดครับไม่เหมือนในมือถือนะครับอาอาจจะกากไปบ้างครับก็ขอไปทุกๆคนแล้วกันครับอืมไปครับลองกันดีกว่าครับว่ามันจะทำได้ดีสักแค่ไหนครับผม อ่ะไปกันต่อครับกับ บาบอนครับ ต้องไปเลนบนสินะ ตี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  อือหือไอ้นั่นก็ มาก็ น่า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  นี่ครับเอาคืนนี่ครับตัวนี้เอาคืนครับผม นี่ เอาดิครับปั่นดิกันครับเอาดิใครแรงกว่ากันครับ อือหือ น่าไม่กล้าเลยไม่กล้าเลยโอ้ มาเลยเว้ย อืมน่ะขายน้ำแข็งใสครับดูวิ่งมา นี่ครับเอาดิครับ นี่ครับเอาครับ นี่เรียบร้อยครับผม ให้มันรู้ซะบ้างครับสเต็ปใครสเต็ปมันครับผม <laughs> มาละห้าวอย่างเงี้ย
Enemy has been slain.
ยาด้วย บ่อยครั้งครับอันนี้เล่นในคอมนะใช้ BlueStacks เล่นครับ ก็บางทีสเต็ปมันอาจจะ ไม่ <laughs> เหมือนในมือถือครับมือถือมันรูดได้อันนี้เล่นยากครับ ก็ใช้คีย์บอร์ดกับเมาส์เล่นครับ
Your ally has been
บังคับทิศทางอะไรอาจจะลำบากนะครับอันนี้ โอ้ไม่ได้แดกแล้วครับ <laughs> เป็นงานไหม <laughs> ดูครับ อ่าตอนนี้สกอร์ kill แล้วก็ สองหนึ่งโอ้มาสองแล้วครับอันนี้เลนวนครับเลนวนมาสองแล้ว
An enemy has been slain.
ดูแล้วน่าจะลำบากครับเขาเวลไหนแล้ววะ นี่ครับสองหนึ่งก็ไม่กลัวครับดูครับ สองหนึ่งเราไม่กลัวอยู่แล้วเรา นี่ครับฟาดหน้าไปทีหนึ่งครับ เอาดิครับเอาคืนครับผม ไอ้ครับเป็นไงล่ะ <laughs> อย่าอย่าคนละสเต็ปครับสองหนึ่งก็ไม่กลัวครับดู <laughs> เราไม่กลัวอยู่แล้วครับ กลับบ้านดีกว่าไม่ปลอดภัยโอ้ทีมเรานี่บ้าคิวแล้วครับตอนนี้ <laughs> อย่าลืมนะครับมันคือเกมดันป้อมครับ จำนวนสกอร์ kill ไม่ได้มี ความหมายอะไรครับ ถ้าป้อมไม่ไม่พังครับเออ <laughs> อย่าไปบ้าไม่วิ่งไล่ฆ่าเอาป้อม ทุกเกมครับเกม MOBA มันเน้นดันป้อมครับ tower แตกครับแพ้ครับ <laughs> tower หลักเลย นี่ครับอัดสองแล้วครับตอนนี้ ไล่ตามครับไล่ตามครับไล่สับครับ อือหือไล่สับโอ้โหดูครับ หนีอ่ะหนีอ่ะ หนีอ่ะครับหนีอ่ะหนีอ่ะโอ้โห เน็ตแหลกนิดนึงครับ โดนอันตีเขา เดี๋ยวเดี๋ยวรู้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> บนไม่มีครับเขาเล่นเลนกลางครับ คือบนไม่ขึ้นมาแกงเลยครับโอ้โห ปล่อยเราเป็นเหลตัวเดียว เรียบร้อยครับเลนบนโดนไปแล้วครับ เขาก็ดันสบายครับตอนนี้ เอาเลยครับเอาเลยครับเราถอยครับ อืมโดนอีกแล้วครับดูครับ บนไม่ขึ้นมาเลยครับ นี่ครับอาไล่คอนทุก อันนี้ยังบ้าคิวอยู่ครับทีมเรา อย่าลืมว่ามันเป็นเกมดันป้อมมันไม่ใช่เกม เออ โดนครับกดเขาข้างบนเลยครับดูครับ แล้วก็น่าจะเรียบร้อยครับ นั่นไงครับว่าแล้วครับ นี่ครับคายนี่ก่อนครับ
You have slain an enemy.
มาแล้วครับ นี่ครับอ่าโดนครับ แม่ไม่ถึงครับ คีย์บอร์ดคุมยากครับอ้าวคุณสไลด์เข้าไปทำไมเนี่ยบ้าเอ้ย เราต้องมีเพื่อนมาช่วยกดครับอ้าวคลิกไม่โดน โอ้โหนิดเดียวครับกลับเลยครับแบบนี้
An enemy has been slain.
ไม่อยู่แล้ว ฝั่งนู้นบามอนโดนฆ่า แล้วก็กลางเราก็แตกมาแล้วครับดู สกอร์คิวนำนะครับแต่ว่า ธรรมดาครับเกมดันป้อมครับ นี่ครับมา ลงล่างครับไปช่วยล่างก่อนแป๊บโอ้โหมาเยอะ นี่ครับวิ่งหนีครับ นี่หนึ่งครับหนึ่งตัวครับ
An enemy
หนึ่งตัวครับโอ้โหครับดูครับ
has been slain.
อือหือเกือบตายครับผม นิดเดียวครับ แหมเรายังฆ่าได้ครับเมื่อกี้ มีตัว โดนโดน ตัวแทงก็เข้ากันครับ เอ้า ดูครับ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยถอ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 ยไปทำไม เออบ้าเปล่า เดี๋ยวเอาเอามาครับถอยครับถอย ไม่ไหวครับถอยครับหน้าไงเกือบครับเกือบถ่ายโอ้โหเฉียดผิวครับ ดูครับเออ นี่ครับปั่นหนีครับเอาเนี่ยมาเนี่ยมาฆ่าเนี่ยป้อมเห็นไหม หนูโดนไม้หัวแล้ว
Your ally has been slain.
อือหือเรียบร้อยครับ ปืนไฟเราเรียบร้อยไปแล้วครับหนึ่งตัว แล้วก็มีเนอร์ทอน่าจะเรียบร้อย นั่น
Your ally has been slain.
ข้างบนก็โดนฆ่าครับอ้าว
An enemy has been slain.
สลับกันตายแล้วทีนี้
An enemy has been slain.
อ้าวอ้าวไอ้นี่ นี่ครับมาทำไมครับ โดนไปแล้วครับหนึ่ง นี่ครับสับครับ สับครับ สับครับพี่ นี่ อ่าเรียบร้อยไปแล้วครับเราฆ่าไปครับหนึ่งตัว ตัวอะไรวิ่งมา นี่ครับอ่าเอาดีครับ อือ
Been slain.
ธรรมดาเล่นเมาส์กับคีย์บอร์ด คุมทิศทางยากมากบางทีคลิกไม่โดนนะโอ้โห กระดูกป้อมเขาไม่แตะนะ สกอร์คิวตะนำก็ไม่มี
An enemy has been slain.
ประโยชน์ครับ นี่แล้วบามอนเข้ามานี่ถึงหน้าป้อมแล้วครับดูครับทีมเรายังโอ้โหไปวิ่งอะไรอยู่ข้างบน โอ้ธรรมดาไม่รู้จักกันสักคนเนี่ย
Your ally has been slain.
นี่ครับเขาดันป้อมไปเรื่อยครับ อ่านะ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  อ่านะ นี่ครับเอาดิครับเอาดิครับเอาดิครับปั่นในกันแล้วครับ
Let me show you the demonic power.
อืมน่าจะแพ้ครับดูแล้วครับ แบบนี้ครับเรียบร้อยคือไปวิ่งกันอยู่ข้างบนอย่างเดียวครับหรือว่าข้างล่างไม่ได้สนใจอะไรเลยครับ ทีมเราครับ โอ้โหดูครับ ตามเลย นี่ไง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  นี่แน่ อ้าวพลาดพลาดแบบนี้โดนนี่ครับแบบนี้ ตามครับผม ตามเลยครับผม ไปไหนวะ นี่ครับอ่าเอาเลยครับเรา <laughs> สเต็ปใครสเต็ปมันครับ นั่นไงครับเรียบร้อยครับสเต็ปใครสเต็ปมันครับ <laughs>
An enemy has been slain.
แพ้ครับแต่ว่า ก็
An enemy has been slain.
แบบนี้แหละ ครับ ดูครับไม่สนใจครับทีมเราครับป้อมเราจะแตกอ่ะ <laughs> โอ้โหไม่ได้สนใจอะไรเลยครับ อ่ะนี่แหละครับ บามอนครับก็ ใครที่เคยเล่น แรลลี่กับสวิปเบดมา น่าจะประยุกต์ใช้ได้ไม่ยากครับ อ่า
Your ally has been slain. Killing spree.
ดูครับ อ้าวไปไหนเฮ้ย <laughs> อ้าวชิบหายแล้วไอ้นั่นมา <laughs> โอ้ดีนั่นหนีทันครับ ขยับไม่ได้ขยับมันเคลื่อนอีก <laughs> โอ้มาสองตัวแล้วคราวนี้ชิบหายครับดูแล้วจึ๊บจับจึ๊บจับเราน่าจะเอาไม่อยู่ครับ ก็ปล่อยแตกเลยก็ได้มั้ง ยังไงก็แพ้แพ้แล้วล่ะครับ นี่ครับเอ้า อ่าเรียบร้อยครับ
Enemy has been slain.
เอาดิครับอ่า โอ้โหไปไหนวะ
Your ally
อ่ะเรียบร้อยครับ นี่ครับ เมาส์อาจจะ <laughs> เคลื่อนนิดหนึ่งครับโอ้โหคลิกไม่โดนเวลาเรามองเดียว ตื่นเต้นคลิกไม่โดน อ่าก็กันป้อมสุดความสามารถแล้วตอนนี้แต่ว่าก็คงไม่ไหวแล้วแหลกหมด ไอ้เลนล่างนะมันก็อยู่เลนล่างครับมันไม่มาเลนอื่นเลยโอ้ยบ้าเปล่าวะ <laughs> อยู่วิ่งกันอยู่เลนล่างอย่างเดียวครับ ว่าเขาไม่ได้คุยยังไม่รู้เรื่องครับ แต่เป็นชาติดิไม่ใช่ชาติเรา <laughs> ถ้าคนไทยว่าน่าน่าจะ นี่ครับวิ่งปั่นเลยครับตอนนี้ เจอกับขายน้ำแข็งใสครับ นี่ครับ นี่ครับ เราก็ไล่ตามนะครับตอนนี้ อ่าไอ้นี่ไอ้นี่ครับไอ้นี่ครับ ไอ้นี่ครับไอ้นี่ครับ ไอ้นี่ครับนี่ครับปั่นใส่เลยครับ อ่าเลยครับอ่าเลยครับ ไม่ไหวแล้วเว้ยถอยครับ จะเรียบร้อยปะ โอ้โหเรียบร้อยครับ ข้างล่างข้างล่างใครอยู่นั่นครับ นี่เนี่ยอัดหน้าไปเลย เออโอ้ย อืม อ้าวทีมเรา ไม่รู้ยังไงครับอ่ะเลนกลางต่อครับ เอาเฮ้ยมีมีตัวมีตัวหนึ่งครับมีตัวหนึ่ง ไปไหนไม่รู้ครับมีตัวหนึ่งครับ ไอ้เด้ อัดหน้าเลยครับ อืม นี่มันลอยป้อมเลยมึง ตายหายหมดครับ ถอยครับเนี่ยเรามีสเต็ปถอยครับ โอ้โหล่างล่างโอ้ยไปไหนแล้วเว้ย คีย์บอร์ดกดยากครับต้องเข้าใจครับตอนนี้ นี่ครับอัดเลยครับจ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 ับนี่ครับ อือหือไม่โดนแล้วอือหือนี่ครับปั่นต่อครับเอาดิครับ อือหือไล่ยากวะเนี่ย วิ่งตามแล้วตอนนี้ นี่ครับอ่ะมึงไม่รอดแน่นอนครับนั่นนะครับ อือหือ อ่าน่าจะไปข้างล่างครับ เขาตายไปแล้วหนึ่งนะครับ นั่นนี่ครับไอ้ลูกบอลนี่มึง <laughs> ดันป้อมเก่งแล้วกันครับไอ้นี่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
An enemy has been
เก็บมันหน่อยครับ เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยครับ เริ่มแรงแล้วครับไลล่า ก็ทีมเราก็ไปยืนออนอยู่ข้างล่างเลยครับมันไปทำไมวะ คือป้อมมันจะแตกแล้วครับ <laughs> โอ้ยปวดกระบาลครับกับทีมตัวเองครับ <laughs> ดู ดูกับสองตัวนี้ไม่มาเลยครับ คือนี่เขาตีป้อมจะแตกหมดแล้วตัวเอง โอ้ไม่เข้าใจครับทีมนี้ครับ tower จะแตกแล้ว แล้วไม่มาด้วยครับมิเตอร์ทอก็อยู่กลางไปยืนอะไรตรงนั้น เรียบร้อยครับแพ้ครับผม อืมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามกดไลค์ subscribe ทุกคนครับพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ
Defeat.